อุ้ย จะหลุดไหมเนี่ย ตัวใหญ่จัง อุ้ย ใหญ่ เฮ้ย
เออ
ตกปลาออนทัวร์ Fishing เสนอ ติดเปล่า
นี่กระมัง <laughs> เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ทั้งคืนเลยใส่กระมังอ่ะ เธอแกะเลย คุณผู้ชมครับ ผมได้แล้วผมได้กุ้งแล้วผมได้กุ้งแล้วเป็นไง โอ้ยไข่แต่ไข่ยังไม่ได้ฟัก ไข่ไม่ฟักตัว ผู้ชมดูมันเป็นไข่เนี้ยถ้าเกิดไข่ดำอ่ะต้องปล่อย อันนี้ยังไม่ได้ฟัก ผู้ชมผมได้กุ้งแล้ว คุ้มบ้านที่ไปหามา หากุ้งมา <laughs> ลูกพ่อรวยแล้วผืนนี้ เธอเห็นคันปะ
ไม่เห็นนะดิได้ยินเสียง
ไม่กระตุกไปรอบนึงแล้วนี่ไงคันกระดกมืดเห็นปะ คันกระดกนี้ไปเลย
ตัวใหญ่เนี่ย
โอ้โห กำลังจะเตรียมตัวรับแล้ว
ระวัง กล้าม
โอ้โห
นั่นไง เลือด
เฮ้ยมัน
กล้ามมันเนี่ยมัน เนี่ยมันอ้ารอเลยอะ มันเตรียม
โอ้โห ชมโคตรใหญ่ นี่ เห็นปะ ดูดิ ปิดไฟนอนหมดแล้ว คันกระดกเลยคุณผู้ชมคันเบสเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
ปลายคันดกวูบ ลืมตามาเอ้าคันงอ ใหญ่มากอ่ะน่าจะ เกือบ2 ขีดอะเนาะขีดกว่าได้คุณผู้ชม ดูหัว ขอถ่ายรูปหน่อย ยุบยับยุบยับเลย
กำมัง
มันต้องอยู่แล้ว แต่ไม่อยากวัด หูใหญ่วะ
ฮะ กูนึกว่ากูเดินสะเทือน
ปลานะเว้ยเนี่ย
ปลาไง
เธอเอาคันนี้เอาคันนี้
แบบ
ไม่ปลา
อืม
ไม่รู้ปลากายหรือเปล่า
เธอเอาอะไรตก
นี่
เธอเอาอะไรตกอ่ะ
ปลากาย ช้อนนะปลากาย
อุ้ย จะหลุดไหมเนี่ย ตัวใหญ่จัง อุ้ย ใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย
คุณผู้ชม ผมได้ปลากราย <laughs> ผมเกี่ยวปลาไว้ จำได้ปลา
อืม
นี่ไง แล้วเราจะหาปลาที่ไหนได้อีก
ได้ปลากายสวย
ผมจะให้ดู มันกินลึกอ่ะคุณผู้ชมมาใกล้ๆมา น่าจะเป็นโทฟี่แล้วล่ะ เนาะ วันนี้ เพราะว่าตั้งแต่เปิดหัวมานี่
อุ้ย
ผมไม่ได้ ตั้งใจมาก็เลยไม่มีการแบบแนะนำที่อะไรก่อนหรือไงก่อน ก็จะแนะนำรวมประกายแล้วกันว่าวันนี้มา แพ ณุ ท่าแร่ครับแพ3หลังคาเหลือง จังหวัดอ่างทอง ไม่ตั้งใจกลัวว่ามันคลิปมันจะไม่สมบูรณ์แบบเนาะ ก็เลยไม่ได้เตรียมใจอะไรมามากมายก็เลยมาเอากล้องมาติดไว้ถ่ายเล่นๆแต่ผมเจอโทฟี่แล้ว นี่ครับ กลืนไปเลย โอ้ยติดมาเยอะเลย ตรงนี้ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมนะมันโฟกัสปะ
อืม
กล้องดูคุณผู้ชม ผมว่า2 โล 2 โลกว่า ดู ผมเห็นแล้วล่ะมันขึ้นผมก็เลยตีปลาไว้เลย เอาครับ โทฟี่แล้วน่ะวันนี้ ว่าจะออกสักประมาณ3 โมงนี้ก็ประมาณ7 โมงเนาะ
อืม
ออกประมาณ3 โมงเช้าครับ เดี๋ยว มาจบผลงานรวมกันดีกว่า เชิญร้อยเชือกเลย กินไหม น่าจะกินอยู่นะ นั่นไง นั่นไง
เอาเลย
กินใช่ไหม
กิน น่าจะกินแล้วล่ะ กระมัง
กระมังอีกแล้ว ทิ้งโยนทิ้งไว้แม่งงี้เนี่ย ผมโยนทิ้งไว้แม่งเนี่ย ไม่ไรละ ผมต้องการปลาผมจะเอาปลาที่ไหนได้เนี่ย
นี่ไง
ฮะไม่ได้ต้องปลาตัวเล็ก เดี๋ยวเราจะมาลองลากกุ้งดักกุ้งไว้ เราไปตกปลาไม้ลองดู เธอ ปลาบู ดูเลย มึงขำอะไรเนี่ย ขำอะไรเนี่ย อ๋อเมื่อกี้ยกดูแล้วแต่ ไอจัดฉากใหม่ ส่งตู้ เป็นไงล่ะครับน้องๆ โอ้โหวันนี้
เข้ามายังไงวะ
รวยจัดเลยวันนี้
นี่ปลา
แบบเล็กๆนิดไปหน่อย นี่ไงครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลวงน้ำ
เป็นไงโอ้เกือบโลอ่ะ เห็นปะ มานี่มาใกล้ๆเถอะแต่กล้องมือใหม่ ดูเป็นไงครับปลาบูตัวเบลอเลย โอ้โหนี่ว่าจะโดนเบ็ดนั่นเหรอทำไมงองขนาดนั้น
น่าจะเป็นพวง
คุณผู้ชมครับผมได้ ปลาพริกเป้านะฮะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยเกาหัวเกาท้ายเลย
ผมไม่อยากจับมันอ่ะผมอยากแยงมัน
กลัว ไม่เป็นไรหรอกเธอมันนิ่มๆมันน่ารักจะตาย
แล้วดูกินไปถึงไหนเนี่ยเข้าไปเลยพอคุณลุนช่อง โอ้ย โหกัดเบ็ดจะขาดเลยเนี่ย
ก็มันกระตุกจิ๊กจิ๊ก
โอ้โห นี่ไงขาดเลยปะ
โอ้โห แล้วเอาเบ็ดออกจากปากมันได้ไหม
ฟันมัน ไม่ได้ฟันมันคมจัด ฟันมันคมมากเลย
เธอลองแหกปากมันดิ
โหฟันมันคมมาก ดูดิ
มันถึงได้กัดเบ็ดจะขาดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหลึกเลยอะ
แล้วมันจะรอดไหมอ่ะ
ไม่รู้อะทำไง ผู้ชมเดี๋ยวผมปล่อยเขาก่อน ไปขาดเลยเนี่ย โอ้โหแบบฟู่ไปเลย เหินฟ้า ดู พูดไม่ได้พูดเลย จับแม่งเลย ปลารวมของเรา ทีแรกกะว่าไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า มันมีแบบปลาย่อยอ่ะ นะคุณผู้ชมก็อาจจะผิดหวังเนาะ พอได้นี่ขึ้นมาก็ ถ่ายลงที่ว่านี่น่าจะไซส์2 กว่า 2 ครึ่ง 2 โลครึ่ง ดูกุ้งอ่ะ กุ้งแพนุ วันนี้เรามาลงแพนุครับกะเดียว เข้า6 โมงเย็นออก7 โมงครึ่งเช้า ก็วันนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้ว ยังไงผมขอปิดคลิปไว้แล้วกันวันนี้ผมไม่ไหว <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน ของตกปลาทัวร์ต่อไปด้วยครับ จบคลิปด้วยกัน โชว์กุ้งไปที